สำหรับท่านใดนะครับที่มีลูกบล็อกอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกบล็อกเบอร์ใหญ่นะครับผมหรือว่าเป็นลูกบล็อกเบอร์ขนาดนี้นะครับจะเอาไปใช้ร่วมกันกับบล็อกไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมแนะนำเป็นทางเลือกครับเอาไว้ไปต่อเข้ากับหัวบล็อกนะครับตัวนี้มันจะเข้ากันกับบล็อกแบบนี้ไม่ได้เห็นไหมฮะ นะครับทีนี้ถ้าเราอยากใช้บล็อกแบบนี้นะครับผมมีตัวช่วยครับนี่เอาตัวนี้มาเป็นตัวช่วยเลยครับตัวนี้มันจะเป็นตัวแปลงนะครับให้เข้ากันกับบล็อกตัวนี้ได้นะครับเราแค่เลือกเบอร์ของบล็อกตัวนี้ให้ถูกนะครับเอาตัวนี้ไปใส่เข้าได้เลยครับผมนะครับและทีนี้เราก็แปลงบล็อกไฟฟ้าของเราให้ใช้ดอกหนึ่งทับสี่ได้ครับโดยปกติใช่ไหมครับพวกบล็อกไฟฟ้าตัวนี้มันจะเป็นเบอร์สามทับแปดถ้าเราอยากใช้ลูกลูกเบอร์สามทับแปดนี่นะครับเราก็ต้องมาใส่ตัวนี้ครับ นะครับนี่เราก็มาใส่ตัวนี้นะครับถ้าสมมุติว่าอยากใช้ไอ้เล็กๆแบบนี้นะครับไปใช้ลูกบล็อกใหญ่นะครับใช้ได้ไหมเราก็ เอาไปเสียบอย่างนี้เลยครับแล้วก็มาแปลงเป็นบล็อกเบอร์ใหญ่ได้เลยครับนี่ครับผมใช้งานได้เหมือนกันครับผมตัวนี้มันจะเป็นหางเหลี่ยมอยู่แล้วนะครับเราสามารถใช้ได้กับอุปกรณ์หลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสว่านไฟฟ้าแบบนี้นะครับหรือว่าสว่านที่เป็นหัวดอกจำปาแบบนี้นะครับเราก็ใช้งานร่วมกันได้นะครับเราอยากขันเป็นพวกจักรยานขันรถมอเตอร์ไซค์พวกเนี้ยซึ่งลูกบล็อกมันเล็กกว่าเราไม่ต้องไปซื้อด้ามบล็อกด้ามประแจมาใหม่เราอยากใช้เป็นประแจไฟฟ้านะครับเราก็เอาตัวนี้มาแปลงได้เลยครับผมผมติดตะกร้าไว้ให้ที่ด้านล่างอีกแล้วครับผมถ้าสนใจก็คลิกเข้าไปเลยครับของดีๆคุณภาพราคาถูกมีบริการเก็บเงินปลายทางอย่างนี้ผมแนะนำครับ